ห้าราศีดวงพุ่งแรงก่อนสิ้นปี มีสามเดือน รับโชครับทรัพย์จับเงินแสน หนุ่มสาวถ้ามีแฟนจะได้ควงแขนเดินโชว์ สำหรับห้าราศีเรามีคำตอบให้ท่านฟังกันในช่วงนี้ เรามาเริ่มกันที่ลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่หนึ่งนั้นก็คือราศีเมถุนนั้น ราศีเมถุนนั้นในด้านการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น ในด้านรายรับ กับรายจ่ายของท่านนั้นจะอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกัน เราได้มาก็จะต้องมีการจ่ายออกไปเหมือนกัน มีการหมุนเวียนกันแต่ เราก็ไม่เป็นไร เราก็มีไม่ขาดมือ พอถึงเดือนตุลาคมปลายเดือนเราก็จะมีรายรับมากขึ้น ก็จะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย พอถึงปลายปี ท่านก็จะมีเงินเก็บได้บ้าง เรามาดูราศีที่สองกัน ราศีที่สองนั้นก็คือ ราศีมังกร ชาวราศีมังกรในช่วงที่ผ่านมานี้นั้น ตั้งแต่ต้นปีถึงกลางปี ท่านจะเจอปัญหามาก ไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือการงานในช่วงที่ผ่านมานั้น จะสะดุดทุกอย่าง บางครั้งเงินก็ไม่พอใช้ งานก็มีบ้างไม่มีบ้าง เรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง บางครั้งต้องไปขอหยิบขอยืมเขามาบ้าง แต่ต่อจากนี้ไปในด้านการเงิน จะดีขึ้นจะมีเข้ามาหาเรา ทุกช่องทาง ทั้งงานทั้งเงินก็จะมาพร้อมกัน จะทำให้ชาวราศีมังกรนั้นลืมตาอ้าปากได้ในช่วงนี้ เราก็มาดูราศีกันต่อไปว่าราศีที่สามนั้น คือราศีอะไร ราศีที่สามนั้นก็คือราศีเมษ ชาวราศีเมษต่อจากนี้ไปจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกหลายเรื่อง คือในเรื่องการเงิน ชาวราศีเมษในด้านการเงินจะมี รายรับเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ ท่านเคยลงทุนอะไรไว้ก็จะได้ในช่วงนี้อาจจะได้เป็นกอบเป็นกำ อาจจะทำให้ท่านร่ำรวยได้ก็เป็นได้ ต่อไป เรามาดูราศีที่สี่ ราศีที่สี่นั้นก็คือราศีธนู ชาวราศีธนูนั้นในช่วงนี้ ก็นับว่าอยู่ในช่วงที่ดีมากเพราะว่า ดาวใหญ่ที่มีการเคลื่อนย้ายนั้นจะส่งผลให้ชาวราศีธนูนั้น มีดวงชะตาที่ดีและจะส่งผล รับกับการเงิน ของท่าน ท่านก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหลายช่องทาง แต่ก็ขอให้ชาวราศีธนูนั้น อย่าให้ใครขอหยิบขอยืมมากนัก เดี๋ยวจะเสียใจในภายหลัง เรามาดูราศีที่ห้ากัน ราศีที่ห้าคือราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎภายในสามเดือนนี้ จะมีโอกาสที่จะเจอโชคลาภ อาจจะเป็นลาภก้อนโตก็เป็นได้ ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ก็ถือว่า ดวงการเงินดวงการงานของท่านนั้นเปิดแล้ว จะทำอะไรก็จะมีผลสำเร็จอยู่เสมอ ท่านจะไปเจรจาอะไรกับใคร ก็จะมีผลสำเร็จ ไม่ว่าท่านจะไปติดต่อ ในด้านการค้าขายหรือจะไปลงทุนร่วม กับคนอื่นก็จะได้ผลดี ทั้งห้าราศีนี้เรารวบรวมมาจากตำราของโบราณ เรามาทำนายโดยรวมเราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคล อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เราก็มาฟังกันเพื่อเป็นความรู้ อันไหนดีอันไหนไม่ดี เรารู้แล้ว ก็จะได้เตรียมรับสถานการณ์ ที่จะเกิดกับตัวเรา ถ้าอันไหนดีก็รับไว้ ถ้าอันไหนไม่ดีก็ให้ปัดออกไป ขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ ฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เราจะได้มาเจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปครับ